วันนี้ก็ต้องขอกราบสวัสดี ท่านผู้ชมกันอีกแล้วนะฮะ คือไม่เจอกันนานเลยห่างหายไปนานเลยนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีเวลาว่างเลยนะฮะ วันนี้เราก็จะมาทำสวนกันต่อนะครับผม งั้นก็เริ่มกันเลยนะ แต่ก่อนอื่นผมจะไม่ตัดวิดีโออีกเหมือนเดิม ผมก็ได้ตกแต่งเพิ่มเติมไว้เยอะเลย ใส่ต้นไม้ใส่อะไรเพิ่มเติมนะฮะ แล้วก็ใส่ดอกไม้นิดหน่อย แล้วก็หลุมตรงนู้นไม่เกี่ยวนะ ไม่ต้องไปสนกันตรงนู้นนะฮะ <coughs> พอดีเล่นพิเรนนิดหน่อย ก็เป็นว่า ผมก็จะรอบนี้จะเป็นประดับดอกใส่หลอดไฟอย่างเดียวนะฮะ หายใจไม่ค่อยออก ใช้เป็นรั้วแล้วกันนะฮะ <coughs> เมื่อกี้มันเผลอวางเลยไป วันนี้แค่ใส่ไฟเฉยๆนะฮะ เฮ้ย ไม่ดิ เออ ใช่ใช่ คิดไม่ถึง อืม ดอจึ๊บเจอละ วิธีของผมเองนะฮะ เนี่ยวิธีของผม ประดับเป็นประดับสวนเพิ่มเติมไปเลยนะฮะ นี่แหละ วิธีของผม พอดีว่าผมวางเก้าอี้ไม่ไม่เสมอกันนะฮะ <coughs> มันชักติดอะไรเนี่ยอ๋องั้นเราก็เป็นแบบรั้วด้วยก็น่าจะดี เออสองแบบเลยนะกัน <coughs> ติดไอนะในช่วงเนี้ย เฮ้ย ต้องทุบใบไม้ออก ใบไม้มันก็รกจัง เดี๋ยวงูจะเข้าไปเนี่ยเฮ้ย ไม่ใช่คน เฮ้ยแป๊บนึงนะฮะ เออ YouTube มาทำไมเหรอ อ่า ไม่มีอะไรนะฮะ เอ๊ะ อย่าไปยุ่งกับดอกไม้ เอ๊ะ เอาทางที่เป็นไอ้นี่หมดเลยแล้วกัน เป็นดอกไม้ เอ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะ ใบไม้นะฮะ โอเค ด้านนี้เป็นใบไม้เดียวแล้วกันนะฮะ อุ๊ร่มเย็นดี ถ้าใส่ texture เข้าไปก็น่าจะดี แต่นี่เป็นศูนย์จุดสี่ ทีนี้ผมก็จะเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นกลางคืนนะฮะ เปลี่ยนให้มันเป็นกลางคืนได้ ก็ต้องรอ เนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ โอเค ใช้ได้แล้วนะ ผมว่าสว่างพอแล้วล่ะ โอเคแล้ววันนี้ เฮ้ย ฉันลืมไปใส่ไฟตรงสวน ผมคงต้องใส่ทั้งสวน เอ้ย เขาเรียกว่าอะไรนะ ทั้งหัวมุม เนี่ยสูตรของผม ได้ถามว่าจะวาง Daylight Sensor ตรงไหนนั่นแหละฮะ ตรงกลางมันเลยนี่แหละ อืม ที่จริงผมว่าถ้ามันวางข้างบนได้ก็จะดีมาก อืม ทุบดอกไม้ตรงนี้ออกแล้วกัน ฉันจะไปทุบดินมันออกทำเพื่อ เอ้ยเอ้ย ผิดอีกแล้ว พอดีช่วงนี้ผมติดสอบด้วย ก็เลยไม่ค่อยมีเวลานะฮะ ใช้เวลากับการติวสอบเกิน สอง สาม สี่ ห้า โอเค แล้วก็วางหัวมุมเหมือนเดิม โอ้ย บ่อน้ำร้อนนะฮะ เดี๋ยวค่อยมารีวิววันหลังแล้วกัน สร้างสวน สร้าง mission นี้ให้เสร็จก่อนละ โอเค ตรงนี้เป็นแค่เดียวแล้วกันนะฮะ เฮ้ย เพราะว่ามันก็ยากอยู่นะ ใช้ใช้เสาเดียวเนี่ย โอเค เรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็วางเสาไฟตรงบริเวณนี้ด้วยดีกว่า ให้มันสว่างไสวสวยงาม อ่า ตรงนี้อีกหนึ่ง โอเค เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับผม ในการทำสวนนะฮะ เล่นทำทั้งสอง part เลย เพราะว่ามันเยอะมากนะฮะ โอเค เอาเป็นว่าวันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับอ้อ ลืมซะสนิทเลย บาย อันนี้เป็นทางออกแล้วกันทางนู้นเป็นทางเข้า เอ๊ะ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า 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 แล้วกันนะฮะ เอ้ย โอ๊ย อะไรอีก จะ สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า โอเค ป้าย มังกรพาร์คแล้วกันนะ นี่มังกรพาร์ค เรียบร้อย แล้วกันหนึ่ง ทางเข้า โอเค ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครต์ เอ้ย ไครต์ให้ด้วยนะครับผม ก็วันนี้ก็สวัสดี ครับ